ไปแล้วครับพิษณุทุ่มเข้ามาแถวแถวจุดโทษแล้วก็ได้ชาร์จตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยนะฮะเป็นสุรชัดนะโอ้โหเข้าชาร์จจอจอ แม่สอดนำหนึ่งศูนย์แล้วจ้า ทางซ้ายนั้นมีพักพักเติมมาแล้วถึงที่พักโอกาสของเชียงใหม่แล้วก็โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะโดนสวนทีเดียวครับ มาช่องนี้อ่าครับโอกาสของเชียงใหม่ เอฟซี หยอดเข้ามาพิษณุศักดิ์เบิร์นมาก็ เรียบร้อยเลยครับเป็นโอลานนั่นแหละฮะ นาวพลเปิดขวาไม่ค่อยถนัดเก็บได้ที่อังเดฮูมาอังเดฮูมาโยกแล้วมุมแคบแล้วก็
ตะวันธนาชัยทุ่มไปให้ทางไบไฟเดย์ เปิดมาจังหวะนี้โก โก มาชมจังหวะภาพช้าแล้วจังหวะนี้ เป็นทางตีที่ว่ากรศรีกันนะอ๋อเป็นทางตะวันธนาชัยอะ ทุ่มเข้าไปแล้วเป็นทางไบไฟเดย์หลอกยิงเสาแรกครับพิษณุโลก เอฟซี ออกนำหนึ่งศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าไฟเดย์มาแล้วจ้าไบไฟเดย์ไบไฟเดย์จ่ายไป โก เป็นจังหวะที่ทางไบรท์ไฟเดย์ครับจังหวะนี้ดึงหลอกเอคเนลทำทางแล้วก็จ่ายไปสวยๆครับให้กับหลังเจ้าดีมที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ ยิงเข้าเสาสองครับเป็นทางณัฐพัฒน์น้อยนอนเมืองครับจังหวะนี้ครับมากเลยนะฮะสำหรับ หลายๆท่านนะ โอ้โหเอาแล้วตามตีไข่แตกขึ้นมาครับสองต่อหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว
ตีไข่แตก
วันนี้
ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากผู้เล่นหมายเลขสิบสอง
โอ้โห
คริสโตเฟอร์วิสลุต
ลูกนี้ต้องบอกว่าทำชิงไปสวยครับคริสโตเฟอร์ฮะ มาสองหนึ่งครับนครสวรรค์ไล่มายังเหลือเวลาอีกพอสมควรแล้วหกนาทีฮะ